สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็กำลังจะ ออกจากจังหวัดอุบลราชธานีนะฮะเพื่อที่จะเดินทางเข้ากรุงเทพ ตอนนี้ก็ เป็นเวลาบ่าย 3นะครับ ไม่รู้ว่าจะถึงตอนไหนนะครับพอดีผมไม่ได้เอา ชิวใสมานะครับ มันก็เลยจะขับตอนกลางคืนลำบาก ดูก่อนว่าถ้าไม่ไหวจริงๆก็อาจจะต้องแวะค้างที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับ โอเค ออกเดินทางกันเลย ตอนนี้เจอเจ้าถิ่นนะฮะ2 คัน โอ้โหคันหน้าหมอบเต็มที่เลย โอ้ถ้าหมอบได้ใจมาก ยกนิ้วส่งกำลังใจให้สิ่งนักบิดนะฮะ ไปเราเดินทางกันต่อ ตอนนี้เป็นเวลา 4 โมงเย็นนะครับ ผมก็ยังอยู่ในเขตพื้นที่ของจังหวัดศรีสะเกษ โอ้แดดแยงตามากเลยอ่ะ นี่ขนาดแบบชิวผมเป็นชิวสโมกนะฮะแล้วก็มีแว่นอีกชั้นหนึ่ง ตอนนี้เป็นเวลา 4 โมงครึ่งนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในเขตของพื้นที่จังหวัดสุรินทร์แล้วนะครับ ปัญหาที่ผมเจอตอนนี้คือแสงแดดมันแยงตาผมมากเลย <laughs> มันไม่ร้อนนะแต่ว่าแบบแสบตามาก เหมือนรถเขาเป็นอะไรไม่รู้อะ ยังไงดี ไปดูน้องดิ <laughs> เห็นเด็กนักเรียนกำลังก้มๆอยู่ตรงรถนะฮะไม่รู้ว่ารถเสียหรือว่าอะไรหรือเปล่า ไปดูหน่อยแล้วกัน ไม่รู้ว่าจะช่วยอะไรได้ไหม โอ้ไม่ใช่นักเรียน รถเป็นไรล่ะครับ
ช่วยหน่อยค่ะนี่
เอ้า <laughs>
ค่ะมันนี่มัน ไม่พันกันเนี่ยนะโซ่ค่ะ
อืม อ๋อครับ
จ้ะ ช่วยด้วยค่ะ
อือหือ เดี๋ยวต้องเอาแพงหน้าก่อน โอเค ดึงเลย โอเค ครับ ดีนะยายไม่ตกรถไปด้วย
สวัสดีข้าสมาญาลิวนาง
ครับ
คนมากๆนะ
ครับ ไม่เป็นไรครับ อย่าไหว้ผมเดี๋ยวผมอายุสั้น
สุขภาพแข็งแรงเจริญการงานนะคะ
ครับ ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ คุณยายผ้าพันคอลง เข้าไปพันในโซ่นะฮะ โชคดีนะที่คุณยายไม่ตกรถไป อันนี้ก็ดูไว้เป็นอุทาหรณ์ได้อีกอย่างหนึ่งนะฮะ เวลาที่เรามีผ้าหรือว่าอะไรเงี้ยต้องเก็บดีๆนะครับ เพราะว่าเวลาที่มันหย่อนลงไปแล้วมันพันเข้าไปในโซ่มันอันตรายมากเลย ถ้าเป็นชายเสื้อหรือว่าแบบ ผ้าซิ่นหรือกระโปรงมันพันเข้าไปอาจจะคนอาจจะเจ็บตัวไปด้วยนะครับ โอเค ก็ถือว่าไม่มีใครเจ็บตัวหรือเป็นอะไรก็ดีแล้วนะฮะ ส่วนเราก็เดินทางต่อ ตอนนี้เป็นเวลา 5:30 นะครับ ก็รู้สึกว่าหิวน้ำมากเลย เดี๋ยวก็หาปั๊มแวะกินน้ำก่อน โอ้โห ไปสิครับพี่ เอาผมจะเลี้ยวแกก็จะเลี้ยวต่อ <laughs> งั้นผมไม่เลี้ยวแล้ว ปั๊มอยู่ไหน เชื่อไหมว่าตอนนี้มองไปข้างหน้ารถทุกคันเป็นสีดำหมดเลย เหมือนแบบย้อนแสงอ่ะ ไม่สนุกเลยอะขับแบบเนี้ย ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังอยู่ที่แถวนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เดี๋ยวจะแวะปั๊มหาน้ำกินก่อน คอแห้งมากเลยตอนนี้ กว่าจะเจอปั๊มนานมาก อ้าวเข้าทางไหนวะ อ้าว มันเป็นปั๊ม NGV แล้วมองไปไม่มีร้านค้าด้วย โอ้โห อด โอ้ย หิวน้ำ โอ้ยรู้สึกผิดหวัง <laughs> กว่าจะหาปั๊มเจอ พอเจอก็ไม่มีร้านค้าอีก แถวนี้มีไหมเนาะ ตอนนี้ก็พระอาทิตย์ตกดินแล้วนะครับ ก็อากาศเริ่มเย็นสบายแล้ว ผมก็ไม่ต้องทนแสบตาอีกแล้ว แต่คราวนี้ว่าถ้ามันมืดลงมากกว่านี้ผมจะลำบากกว่าเดิม เพราะว่ามันจะมองทางไม่ค่อยเห็น โอ้เสียดายมากไม่ได้เอาชิวใสมาเปลี่ยน เย้เจอปั๊มแล้ว โอ้ยคอแห้งมากเลยตอนเนี้ย กว่าจะเจอปั๊ม นึกว่าอยู่กลางทะเลทราย คอแห้งมากๆ โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอเข้าไปซื้อน้ำกินก่อน แล้วก็นั่งพักสักแป๊บหนึ่ง ก็ออกเดินทางต่อฮะ ตอนนี้ชิวหน้าผมก็ยังมองได้อยู่นะฮะ ก็จะลองขับไปเรื่อยๆก่อน ถ้าไม่ไหวจริงๆก็ค่อยหาที่พัก เสียดายมากเลยไม่ได้เอาชิวมาเปลี่ยน ปกติแล้วผมไม่ค่อยได้เดินทางไกลตอนกลางคืนเท่าไหร่นะฮะ คืออากาศมันก็เย็นดีแหละ แต่ว่ามันก็ค่อนข้างอันตรายสำหรับผมอะผมรู้สึกว่ามันมืดเกินไปอะ เห็นมีคนเคยบอกไว้ว่าให้ขับตามรถใหญ่ ไม่รู้ใครบอก <laughs> ไปจำมาจากไหนไม่รู้ แต่ก็คิดว่ามันน่าจะจริง ก็ขับตามๆเขาไป แต่ขอแซงคันนี้แล้วกัน เดี๋ยวไปตามคันหน้านู้น ตอนนี้ก็ยังอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดบุรีรัมย์อยู่นะครับ เดี๋ยวก็กำลังจะเข้าโคราช ตอนนี้ผมรู้สึกว่ามีแมลงเต็มหมวกผมเลยนะฮะ กลิ่นไส้แตก <laughs> เต็มจมูกเลยตอนนี้ <laughs> สงสัยเต็มชิวหมดแล้วมั้ง ขับตอนกลางคืนก็จะเจอปัญหาแบบนี้แหละฮะ พวกแมลงมาตายตามหน้ารถตามหมวกกันน็อก โอ้อยากมีเพื่อนร่วมทางจังเลย ไอ้เกอร์ไปไหนกันหมด ถึงว่าหลายๆคนก็ชอบที่จะเดินทางตอนกลางคืนกัน คือแบบมันไม่ร้อนไง มันสบายตัว มันเย็นๆ ถ้าถนนมันเรียบตลอดเส้นทางก็คงดีเนาะ จะได้ไม่ต้องระแวงว่าจะมีหลุมตรงไหน เสียงหมวกกันน็อกดังแก๊กเลยเมื่อกี้นะ แมลงมา บินตายบนหมวกกันน็อก โอ้โห หมวกกันน็อกผมดังก็แก๊กก็แก๊กเลยตอนเนี้ย แมลงมาเยี่ยมเยียน ตายเยอะขนาดนี้จับทอดดีไหม เย้ มีหลอดไฟละ หลอดไฟข้างทางคือสวรรค์ ตอนนี้เป็นเวลาทุ่มครึ่งนะครับ ผมอยู่ในพื้นที่ของโคราชแล้วนะครับ โอ้ยมืดมากเลยอะ เดี๋ยวไปหารถยนต์เพื่อขับตามกัน อากาศดีนะฮะ แต่ว่าแมลงเยอะเหลือเกิน เต็มหมวกเลยตอนเนี้ย เหม็นมากเลย ดูแล้วน่าจะมาติดตามเสื้อด้วยนะเนี่ย อ๋อมีหลอดไฟมาเอาก็ยังชั่วหน่อย แต่มันก็ไม่ได้ตลอดทางไง เจอเป้าหมายที่เราจะขับตามแล้ว มีกระบะสีขาวหนึ่งคัน ไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไร โอ้เขาขับเร็วด้วยนะ รอผมด้วยครับ <laughs> ไม่กล้าขับเร็วเหมือนกันนะกลัวหลุม ตอนนี้ไม่รู้ว่าที่ผมถ่ายอยู่จะมองเห็นหรือเปล่านะครับผมกลัวว่าจะมีแมลงมาติดตามหน้ากล้อง ถ้า มองไม่เห็นหรือไม่ชัดยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวค่อยไปรีเช็คอีกทีหนึ่งถ้ามันย่ำแย่มากก็คงอาจจะไม่ได้เอาลงให้ดู ตอนนี้เป็นเวลา 2 ทุ่มนะครับก็กำลังจะเข้าสระบุรี จากที่คิดว่าจะแวะหาที่ค้างก็ไม่ค้างแล้วล่ะ ยังไงก็เอาให้ถึงห้องเลยแล้วกัน ช่วงนี้รถเริ่มเยอะนะฮะโดยเฉพาะรถบรรทุก โอ้โห โอ้โหไม่อยากอยู่ในดงอย่างนี้เลย <laughs> ปาดออกซ้ายได้ไหมออกซ้ายเดี๋ยว บางทีจังหวะที่ผมทำมันก็ค่อนข้างเสี่ยงนะฮะอย่าเอาเป็นตัวอย่างนะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาถึงกรุงเทพเรียบร้อยแล้วนะครับก็อีกสักพักหนึ่งก็คงจะถึงห้องละ ไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน